ครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันนะครับ ผมก๊อฟกุลชาตินะครับ วันนี้ จะมาสอนเรื่อง เห็นวันนี้มีคนถามมานะครับว่า ค่า EM คืออะไรใน Universal Life กับ Unit Link เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า EM คืออะไร
โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เนาะมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่า EM คืออะไร ก็เลยวันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง EM มันจะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ EM ถ้ามี มันก็จะเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ร้อยละ EM คือเหมือนเราโดนเพิ่มเบี้ยครับ ตาม ทั่วตามแบบประกันทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มเบี้ยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะ เขาเรียก EM คือมันจะไปเพิ่มในค่า ซี โอ ไอ ส่วนใคร EM เท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยสำนักงานใหญ่เขาจะเป็นคน ส่งมาให้นะครับ เราจะไม่รู้นะครับว่าใครโดนเท่าไหร่ นะครับ ซึ่ง จริงๆ แนวทางการเพิ่มเบี้ยของ ยู แอล ยู เค ที่ผมเคยเจอมาเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนะ คืออย่างแรกเนี่ยเสนอไป สมมติเสนอทุนล้านหนึ่ง บริษัทก็จะบอกรับได้แค่ เจ็ดแสน ห้าแสนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือให้เสนอให้ทำทุนน้อยลง แต่ว่า ซี โอ ไอ ก็จะไม่โดนปรับขึ้นนะครับ อันแรก แต่ถ้าอันที่สอง EM เนี่ย EM คืออะไร อันนี้คือเคสจริงนะครับ ผมได้ทำ Unit Link เนาะ เพิ่มเข้าไป ก่อนปีใหม่เนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับ และเนื่องจากด้วย ตอนนี้กินเยอะนะครับ น้ำหนักก็เลยเยอะ เนาะ ก็เลยโดนเพิ่มเบี้ยนะครับ มันก็จะมีเนี่ยว่า เห็นไหมว่าค่าการประกันภัยตามมาตรฐานนะครับ หนึ่งร้อยสาม บาท ตอนแรกผมไม่ได้ว่าโดนเพิ่ม หนึ่งร้อยสาม บาท เท่ากันทุกปี สรุปเนี่ยมันมีแนบท้ายมาว่าเขาส่ง หมายเหตุเนี่ยคือเขาส่งใบ sales illust อันใหม่มาให้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือ sales illust อันใหม่ โอเค sales illust อันใหม่เนี่ย มันก็จะมีเขียนเลยว่าเห็นไหมครับ ศูนย์เจ็ดห้า คือผมโดน EM เจ็ดสิบห้า EM เจ็ดสิบห้า คืออะไร คือมันจะเพิ่ม ค่า ซี โอ ไอ ผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกช่วงอายุ เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ทำทุนไป ห้าแสนสี่ เนาะ มาดูอันเก่ากัน อันเก่าเนี่ยทุน ห้าแสนสี่ เนี่ย ในปีที่หนึ่ง ในปีที่หนึ่งนะครับ ผมจะเสียค่า ซี โอ ไอ อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท นะครับ แต่ว่าอันใหม่มันมา เนี่ยผมต้องเสียเพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบจุดเก้าแปด บาท ซึ่งเรามาลองเช็คดูนะครับ อันเก่าเท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบเจ็ด จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ บวกด้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะคือ สองร้อยสี่สิบจุดเก้าเจ็ด เห็นไหม สองร้อยสี่สิบจุดเก้าแปด ซึ่งก็คือ ซี โอ ไอ อันใหม่ มันจะบวกไปทุกช่วงอายุเลยนะครับ อย่างตอนปีที่สองเนี่ย ผมจะโดนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ เนาะ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบหกจุด เจ็ดสาม นี่ไง ซึ่งก็คือ ซี โอ ไอ ของเดือนที่สอง ไอ้ของปีที่สอง มันจะบวกไปเงี้ยทุกช่วงอายุเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ เราเหลือเงินไปลงทุน น้อยลง เพราะโดนหักค่า ซี โอ ไอ เยอะขึ้น อันนี้คือความหมายของ อี เอ็ม และ อี เอ็ม มีประโยชน์ยังไง นะครับ อย่างเงี้ยผมรู้แล้วว่าของผม อี เอ็ม เจ็ดสิบห้า ถูกไหม เออ ถ้าผมอนาคต ถ้ายังตัวน้ำหนักเท่านี้อยู่ ผมก็รู้แน่ๆว่าผมโดน อี เอ็ม เจ็ดสิบห้า เวลาผมมา สมมุติจะมาซื้อ ยู แอล นะครับ ก็กรอกไปนะครับ เพราะตอนนี้อายุ สี่สิบสอง นะครับ เกิด ยี่สิบหก กันยายน สองห้าสองหนึ่ง กรอกไปเสร็จปุ๊บ อันนี้ถ้าไม่มี อี เอ็ม ก็จะ โดนคิดค่า ซี ไอ ปกตินะ แต่อันเนี้ยผมรู้ว่าผม อี เอ็ม เจ็ดสิบห้า ก็ลองใส่ไป นะครับ มันก็จะคำนวณให้ จำนวนประกันภัย ห้าแสนสี่ นะครับ ผลตอบแทน สาม ไม่ถอน สัญญาเพิ่มเติมไม่ซื้อ โอเค มาดูสรุปตัวอย่างผลประโยชน์ ผมอยากดูแค่ ค่า ซี โอ ไอ แต่ละปีเนี่ย ผมก็ติ๊กแค่ค่าการประกันภัยอันเดียวนะครับ ก็มาดู เห็นไหมว่าปีที่หนึ่งโดนไป สองร้อยสี่สิบจุดเก้าเจ็ด ตรงกันไหม นี่อัน อันใหม่อันนี้นะครับ ปีที่หนึ่งโดนไป สองร้อยสี่สิบจุดเก้าเจ็ด โอเค ปีที่สองโดนไป สองร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดสาม เห็นไหมครับ มันจะตรงกัน แล้วปีที่หกเนี่ยโดนไป สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ปีที่หก สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นี่ก็เป็นที่มาของ อี เอ็ม นะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนไหนจะโดน อี เอ็ม เท่าไหร่ เนาะ ประมาณนั้น นะครับ วันนี้ก็น่าจะ พอเข้าใจกันบ้าง มีอะไรไม่เข้าใจก็สอบถามหลังไมค์ กันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ